มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิมรี่พายแจง ทำไมต้องวีน ลั่น แค่โทนี่พูดถึง ห้า วิ ต้องผจญดราม่าสารพัด สืบเนื่องจากกรณีของทักษิณชินวัตรนะคะ ที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาในคลับเฮาส์ และพาดพิงถึงพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง จนพิมรี่พายต้องออกมาตอบโต้ผ่านทางไลฟ์สดนะคะ ว่าอย่าลากเธอไปแซะรัฐบาล เป็นเหตุกระแสโซเชียลตีกลับจากคำชื่นชมทั่วโลกออนไลน์กลายเป็นพิมรี่พาย โดนรุมด่าจนแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ค่ะ ทำให้ล่าสุดพิมรี่พายต้องไลฟ์สดอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ระบุว่าไม่เคยคิดจะพูดเรื่องนี้ แต่ต้องพูด ให้เข้าใจ พิมรู้ดีว่าพิมไม่ได้เป็นคนที่พิเศษหรือว่าวิเศษไปกว่าใคร รู้ดีว่าตัวเองแตะต้องได้ เพราะเป็นแค่แม่ค้าธรรมดา เป็นคนธรรมดา ทุกคนวิจารณ์ได้ แต่ยอมรับตามตรงแค่ ห้า วินาทีที่คุณทักษิณพูดถึง แค่ ห้า วินาทีนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้าง เมื่อเช้าพิมพ์ซื้อของบริจาคอุปกรณ์การแพทย์ โดยไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์นะคะ แค่ต้องการช่วยหลังบ้านเท่านั้น ซื้อของไป สองแสน กว่า แต่แค่คุณทักษิณพูดถึง ห้า วินาที เมื่อคืนนี้ ของบริจาคถูกส่งไปตอนเช้า เก้าโมง โดยไม่ประสงค์ออกนาม หน่วยงานนั้นให้เอาของกลับมาไม่รับของจากฉัน กลัวมีปัญหา นี่แค่ ห้า วินาทีนะคะ ฉันโดนอำนาจมืดข่มขู่ จะตรวจสอบกี่ครั้งรู้หรือไม่ ฉันโดนแอคหลุมมาด่าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไร ผลกระทบจากการที่คุณทักษิณพูดถึงฉัน เพียงแค่ต้องการแซะรัฐบาลและขบขัน แต่ผลกระทบที่ตามมา ฉันโดนอะไรบ้าง ฉันอยู่ในสังคมนี้ ฉันรู้ต้องทำอย่างไร ทำไมถึงไม่อยากให้โยงการเมือง เพราะว่าฉันเองขยับตัวไม่ได้เลย ถ้าขยับตัวจะถูกมอง ทำในเจตนาที่ไม่ได้ ธุรกิจพิมพ์ทำอย่างสุจริต และก็เสียภาษี ระวังตัวที่สุด รู้ไหม ฉันให้คนที่ไปขอตั้งโรงพยาบาลที่คลองเตย รออยู่สองอาทิตย์ เขาไล่ฉันกลับมา แถมยังต้องแบกรับภาระลูกน้องอีกหลายชีวิต แต่พอถูกโยงว่ามีปัญหาความจริง โดนโยงมาหลายครั้ง แต่พูดไม่ได้ความจริงพิมพ์เพิ่งจะมารวย แค่สองปีนี้เองนะคะ โดยจนมาก่อน เป็นแม่ค้าตลาดนัด เรียนก็ไม่จบ ทำให้เข้าใจคนจนดีค่ะ จึงช่วยเพราะว่าเข้าใจหัวอกคนจน เข้าใจความลำบาก และก็ความทุกข์ ทำให้คิดตอบแทนคืนให้สังคมบ้าง ยิ่งคุณทักษิณพูดถึง ห้า วินาที มีเอฟเฟกต์มามากมาย ท่านพูดขบขันกดดันรัฐบาล แต่ทำให้เราซวย ซึ่งเดือดร้อนจากคำพูดของท่านจริงๆ รอบนี้พูดถึงพิมพ์ แล้วฉันจะอยู่ยังไง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ